สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่ก็จะพาทุกคนนะครับไป solo Boss Rush กันนั่นเองนะครับทุกคนนะแล้วก็ทีมที่พี่ใช้เนี่ยก็จะเป็นทีมที่ทุกคนเห็นอยู่ที่หน้าจอเลยนะครับทั้งหมด หก ตัวนี้นะครับแต่ว่าคลิปนี้ไม่ได้จะมาสอน AFK Boss Rush นะครับแต่ว่าทีมที่พี่ใช้ตรงเนี้ยที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยสามารถเอาไปเซต AFK ได้นะทุกคนแต่ win rate เนี่ยก็ไม่ใช่ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าใช้งานได้นะเพราะว่าพี่ก็ใช้อยู่นะครับทุกคนสำหรับ Boss Rush นะครับถือว่าสำคัญมากนะครับในการทำ Godly ตัวใหม่นั่นก็คือเจ้าวูคองนะครับผมหรือว่าจินโมรินั่นเองนะครับก็คือตัวนี้เนาะทุกคนที่พี่ได้เพิ่งลงคลิปสอนวิธีการทำ quest ไปนะครับทุกคนนะเพราะว่ามันจะมี quest ของ Godly นะครับรู้สึกว่าจะมีสาม quest นะที่เกี่ยวข้องกับ Boss Rush นะครับทุกคนก็จะมีอันนี้นะครับหกร้อย wave Boss Rush นะครับอันนี้หนึ่ง quest แล้วนะแล้วก็เอ่อ Rush Token นะครับตรงนี้ก็สอง quest ที่สองนะครับทุกคนแล้วก็รู้สึกจะมีอันนี้นะครับเนี่ยสังหารห้าสิบ God in Mode Boss Rush นะครับอันนี้ก็คือ quest ที่สามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Godly ตัวใหม่เนี่ยก็คือจินโมรินะครับนะต้องลง Boss Rush นะครับเออเยอะพอสมควรนะเพราะว่าต้องผ่านทั้งสาม quest นั่นเองนะครับทุกคนโอเคไหมทีมที่พี่ใช้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับก็จะมีสุคุนะเนาะตัวแรกนะครับทุกคนที่เอาสุคุนะเป็น leader เพราะว่าจะได้ buff ระยะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสุคุนะเนี่ย stat ประมาณนี้ buff อวตารนะครับแล้วก็ skill ต้นไม้เนี่ย up ไปในทางสาย damage นั่นเองนะครับทุกคนเนาะแล้วก็ต่อไปนั่นก็คืออิจิโกะ Godly นะครับ stat S เหมือนกันนะครับทุกคนนะ buff กิจนะ up เป็นสาย cri นะครับทุกคนนะถ้าใครไม่มี buff กิจเนี่ยอวตารน่าจะไหวอยู่นะ
กล่องสุ่มโกโจเพียง สี่สิบเก้า บาท มาดูกันจะได้ไหม มีการันตีด้วยทุกคน ได้แล้วมาดูกันโอกาสออก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ มีไก่เพชรขายราคาถูกไก่ตัว secret เพียบ ไก่ตัว mythic และ shiny ก็มี มีเพชรขายด้วย รับกด game pass เติม Robux แท้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี ซี Shop จดทะเบียนการค้าแล้วมีแจกโค้ดด้วยเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย
สำหรับน้องๆนะครับที่กำลังมองหาการฟาร์มเกม Anime Last Stand Anime Defender และ Anime Royale นะครับแบบ AFK หาของ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ไม่มีเวลาในการเฝ้าหน้าจอ พี่ขอแนะนำ UgPhone เลยนะครับ แอปพลิเคชันเช่ามือถือรองรับ พี ซี iOS และ Android UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่ออนไลน์บนคลาวด์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับต่อให้เราปิดคอมปิดมือถือไปแล้วตัวเราก็ยังฟาร์มอยู่นะครับไม่ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับมันจะเป็นอินเทอร์เน็ตของตัว UgPhone เองนะครับทุกคนมีแพ็กเกจให้เลือกมากมายนะครับพี่แนะนำ จี วี ไอ พี ขึ้นไปนะครับจะลื่นกว่าแล้วก็มันจะแพงกว่าแค่นิดเดียวนะครับทุกคนนะรองรับการใช้งานภาษาไทยสมัครครั้งแรกเนี่ยรับส่วนลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถูกกว่า Red Finger อย่างแน่นอนมีช่องทางการชำระเงินมากมายนะครับไปตามกันได้ที่ UgPhone นะครับทุกคนครับตอนนี้เนี่ยช่องของเรานะครับมี Facebook Fanpage เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับเข้ามากดติดตามกันได้เลยนะครับผมลิงก์เนี่ยทุกคนสามารถเอาจากหน้าช่องตรง YouTube ได้เลยนะครับอยู่บริเวณนี้นะครับทุกคนฝากติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับทุกคนขอบคุณครับ แล้วก็ตัวต่อไปก็คือไอดอลนะครับร่างที่ Evo แล้วนะ ปัจจุบันไอดอล Evo ได้แล้วนะครับทุกคนนะ เป็น buff กิจเหมือนกันนะครับ แล้วก็ใส่ orb ด้วยนะครับนะทุกคนไอดอลพี่อัพแบบนี้นะ เพราะว่าจะเอาตรงนี้นะครับ buff ระยะนะ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ตรงที่อันนี้เงิน สิบห้า นะทุกคนนะอ่าแล้วก็ตัวต่อไปนั่นก็คือโจรูโน่นะครับนะ buff อวตารนะครับนะ stat S เหมือนกันนะ skill ต้นไม้แบบนี้นะครับทุกคนนี่เลยโอเคไหมแล้วก็ตัวต่อไปก็คือ support ของเรานั่นเองโกโจจริงๆก็ไม่เชิง support นะแต่ว่าจะเรียกว่า support ก็ได้แต่ว่า damage มันก็แรงมากนะ support อะไรว่า damage เป็นร้อยล้านอะไรป่ะแบบนี้ คือตัวนี้ครับโกโจทุกคนนะเอาไป slow มอนนั่นเองนะครับนะ buff อวตารนะ skill ต้นไม้เนี่ยเล่นแบบนี้นะครับทุกคนโอเคไหมแล้วก็อีกตัวนั้นนั่นก็คือลูเคียนะทุกคนนะลูเคียนี้น่าจะเป็นร่างที่ evo ครั้งที่สองนะถ้าพี่จำไม่ผิดนะไอลูเคียนะมัน evo ได้สองครั้งนะครับทุกคน skill ต้นไม้เอ้ยลูเคียพี่ยังไม่ได้อัพต้นไม้เหรอเออเดี๋ยวขออัพต้นไม้ก่อนนะครับทุกคนนะลูเคียยังไม่ได้อัพต้นไม้เหรอวะเฮ้ยชิบหายพี่ปล่อยไว้เลยพี่เล่นไปต้องนานพี่ไม่ได้อัพต้นไม้แต่ว่าไม่ได้อัพก็ผ่านนะ ก็เล่นผ่านอยู่นะที่พี่เล่น Boss Rush พี่ก็ไม่ได้อัพต้นไม้พี่ลืมไปเลยอัพแบบนี้แล้วกันนะครับนะสำหรับเจ้าลูเคียนะ buff อวตารนะลูเคียก็เป็นตัว support ที่ดีมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับทุกคนโอเคไหมอ่าเอ้ยเดี๋ยวพี่ขอไป re stat ลูเคียหน่อยดีวะ ไปที่ในส่วนของ summon นะครับเพราะว่าเราเก็บคิวเนี่ยครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับนะเราควรจะมา re stat ตรงนี้ reroll stat นะครับแล้วก็เลือกลูเคียแล้วก็กดอันนี้นะแล้วก็ reroll ไปเลยปั๊บ S ไหมอู้ได้ทิปเอ้ยได้ double นี่ว่ะ double S โอเคทุกคนดีมากแจ่มแมว อ่าทุกคนทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าจะเก่งสักแค่ไหนกันเชียวนะครับทุกคนนะสำหรับทีมที่พี่ใช้นะครับทุกคนนะ Boss Rush เนี่ยมันจะมีทั้งหมดห้าสิบ wave เลยนะครับทุกคนใช้เวลาเล่นก็ประมาณไม่เกินสิบนาทีมั้งพี่จำไม่ได้ หกถึงเจ็ด นาทีประมาณนี้นะครับทุกคนนะแล้วก็มีโอกาสที่เราจะได้ตัวนี้นะครับนะ Overlord ปะไอ้นี่มันชื่อ Supreme One เนาะมาจากอนิเมะเรื่อง Overlord นะครับพี่เคยทำรีวิวไปแล้วนะเป็น buff กิจด้วยนะไปดูรีวิวกันได้นะแล้วก็ Rush Token เนี่ยเราสามารถเอามาหน้า shop ตรงนี้นะมาซื้อตรงนี้ได้นะครับเอ้ย เฮ้ยมัน restock แบบนี้ทุกวันเลยเหรอโคตรดีทุกคนตอนแรกพี่ซื้ออันนี้ไปแล้วนะครับเอ้ยพี่ซื้ออันนี้ได้อีกแล้วอ่ะเอ้ยอย่างนี้เราก็ปั๊ม Mystic Shard ได้เดี๋ยววะทุกคน เนี่ยพี่ซื้อไปแล้วนะเมื่อวานอ่ะพี่ซื้อไปแล้วสิบห้าอันนะวันนี้พี่ซื้อได้อีกสิบห้าอันเอ้ยอย่างดีทุกคน โคตรดีแล้วได้ reroll อีกวันละร้อยอ่ะแต่ส่วนตัวพี่ชอบอันนี้มากกว่านะ reroll พี่ยังไม่เอานะพี่เอาพวกนี้ก่อนดีกว่าอ่าแล้วก็อันนี้นี่พี่สนใจพวกนี้มากกว่านะ reroll มันหาได้ไงแต่พวกนี้มันหายากทุกคนเดี๋ยวพี่ต้องมา เอ เอฟ เค อีกแล้ว <laughs> พี่ต้อง เอ เอฟ เค หา Rush Token นะเอาไว้ซื้อทุกวันนะพี่ไม่แน่ใจว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะเอาตรงเนี้ยออกไปหรือเปล่านะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าไม่เอาออกเนี่ยถือว่าดีมากนะเพราะว่าซื้ออันนี้ได้วันละสิบห้าเลยนะทุกคนนะโคตรดีทุกคนเราต้องมาฟาร์ม Rush Token ทิ้งไว้เยอะๆนะครับทุกคนโอเคไหมประมาณนี้เอ้ยมันไม่ได้รีหนึ่งวันนี่หว่าทุกคนมัน restock สองวันนี่หว่าเนี่ยหนึ่ง day ยี่สิบสาม H อ๋อ restock สองวันทุกคนคิดว่ารีทุกวันโอ้โหถ้ารีทุกวันโคตรดี โอเค แล้วก็แต่ละตัวนะครับพี่ใส่ออฟไหมเดี๋ยวให้ดูนะว่าพี่ใส่ออฟอะไรนะ ตัวนี้ใส่ soul บวกสิบห้า ตัวนี้ใส่เพิ่มเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ใส่เป็น slow นะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ตัวนี้ใส่เป็นลด cooldown ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ แล้วก็ตัวนี้ไม่ได้ใส่นะครับทุกคน จริงๆตัวนี้ควรจะใส่บรัดดี้นะ เดี๋ยวใส่ออฟบรัดดี้ให้ดีกว่านะครับทุกคน บรัดดี้อยู่ไหนบรัดดี้นี่ใส่ออฟตัวนี้แล้วกันนะครับ เพิ่ม damage ไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ ให้เจ้ารูเคียนั่นเองนะครับทุกคน โอเคไหมไปเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับนะในเกมว่าจะเก่งไหมนะครับนะทีมนี้จะตึงขนาดไหนไปกันเลยเนาะอ่ะโอเค ทุกคนเมื่อเข้ามาแล้วนะครับนะ ถ้าเราจะเล่น เอ เอฟ เค นะเล่นยังไงเดี๋ยวพี่พาไปดูเล่นวิธีแบบเล่น เอ เอฟ เค นะห้ามขยับหน้าจอห้ามขยับอะไรนะครับ แล้วก็วางตัวนี้ก่อนเลยนะสำหรับตัวในส่วนของ Boss Rush เนี่ยมันจะมีจุดเกิดสองมุมกล้องนะ อันนี้คือมุมที่หนึ่งนะเดี๋ยวมันจะมีอีกมุมหนึ่งด้วยนะ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราวางตรงนี้ก่อนเลยนี่วางตัวนี้ปุ๊บนะครับทุกคนเราจะวางตัวก่อนนะยังไม่อัพอะไรเลยนะครับนะแล้วก็วางโจลูโน่ข้างๆกันแบบนี้ มาแบบนี้นะครับทุกคนแล้วก็วางลูเคียตรงนี้อ่าประมาณนี้นะครับทุกคนเราจะยังไม่อัพอะไรเลยนะเราจะวางตัวเนี่ยให้ครบทุกตัวเลยนะครับนะแล้วก็เดี๋ยววางโกโจที่สำคัญนะครับโกโจเนี่ยต้องอยู่ติดถนนนะเนี่ยติดถนนเลนตรงนี้นะครับนะติดเลนตรงนี้นะครับทุกคนโอเคไหมแล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเราจะอัพตัวนี้เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเราจะวางตัวนี้กันต่อนะนี่จะวางตัวนี้กันต่อเลยนะ จะวางตัวเราจะตั้งวางตัวให้เสร็จไปเลยนะครับทุกคนนี่นี่พอเราวางตัวครบใช่ปะเราก็มาอัพตัวนี้ก่อนเลยนะครับทุกนี่อัพตัวนี้ก่อนเลย นี่คือวิธีเล่นนะทุกคนวิธีเล่นแต่ว่าตอนที่เรา เอ เอฟ เค เนี่ยก็ใช้วิธีการวางตัวให้เสร็จก่อน แล้วก็มาตั้งปุ่มอัพเงินเนี่ยให้มันอัพ auto upgrade เนี่ยทุกตัวเลย เอาปุ่มอัพเนี่ย auto click มาวางที่ปุ่มนี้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 ไปเลยแบบนี้นะครับอะไรประมาณเนี้ยก็จบทุกคนเชื่อป่าวว่าชนะเชื่อไหมทุกคนเชื่อเปล่าและตรงเนี้ยไม่ต้องเลือกนะก็คือพี่ปล่อยมัน auto นะทุกคนนะเออจริงมันที่ที่จริงมันจะควร select เร็วกว่านี้นะทุกคนนะมัน select การ์ดช้ามากเลยนะครับทุกคนโอเคไหมนี่วางปุ่มประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่โอเคไหม ประมาณนี้นะครับแล้วก็ทุก wave ที่สิบนะครับทุกคนทุก wave ที่สิบนะครับทุกคนมันจะมีบอสออกมานะอย่างเห็นปะอันนี้ wave สิบก็จะเป็น ดี โอ นะออกมานะถ้าเราฆ่า ดี โอ เนี่ยเราก็จะเท่ากับว่าเราฆ่า god ไปหนึ่งตัวอะไรประมาณนี้ใช่ป่ะทุกคนเฮ้ยอย่าลืมอัพด้วยนะลืมอัพนะเนี่ยเห็นป่ะบอสหลุดไปละลืมอัพเกรด <laughs> ลืมกดอัพเกรดอีกอัพไปทุกตัวเลยนี่อัพไปทุกตัวเลยทุกคนนี่อัพไปทุกตัวเลยนะ ประมาณนี้นะครับทุกคนนี่ตายป่ะวะบอสตายป่ะวะ อ่าบอสตายเรียบร้อยทุกคนเมื่อกี้ลืมอัพนะครับทุกคนนะ เออลืมไอจังไอจังก็เปิด buff ได้นะนี่ไอจังก็เปิด buff ได้นะทุกคนตรงนี้โอเค ไอจังเนี่ยจะ buff damage สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ buff ระยะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนก็จะมีบอสที่เป็น godly ทั้งหมดห้าตัวมั้งเนาะเพราะว่าเดี๋ยว wave ยี่สิบก็จะมาอีกตัวหนึ่งนะทุกคนดูนะตอนนี้ก็คุยไปคุยมาเนี่ยจะถึง wave ยี่สิบละทุกคนเดี๋ยวดูนะ wave ยี่สิบก็จะมีอีกตัวหนึ่ง อ่า หลักๆนะครับพี่ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับให้โกโจนะติดถนนนะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวการ์ดมันบังนะครับเดี๋ยวพี่ขอเดี๋ยวพี่ปล่อยให้มันเลือกการ์ดเองแล้วกันนะมันจะใช้เวลาเลือกการ์ดแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนนะไม่เลือกการ์ดมอนก็ไม่เดินด้วยเว้ยทุกคน <laughs> ถ้าเราไม่เลือกการ์ดมอนไม่เดินนะเนี่ยสำคัญคือโกโจต้องอยู่ติดถนน อันนี้พี่ขอเรียกว่าถนนแล้วกันนะ <laughs> โกโจเนี่ยต้องอยู่ติดแบบนี้เพราะว่า passive ของโกโจเนี่ยมันจะทำให้เรา slow ได้ใช่ปะ แล้วก็อันเนี้ยไม่ต้องติดก็ได้นะ เพราะว่ามันยัง slow ได้อยู่นะ ตัวนี้มันมีพัตัวนี้มันเป็น support เหมือนกันนะ มันจะเป็นติดแช่แข็งอะ่ะ เออ ตัวนี้มันจะติดแช่แข็งก็วางประมาณนี้ได้อยู่นะครับทุกคน แล้วก็พวกเนี้ยมันตีไกลอยู่แล้วนะ อย่างอ่าอิจิโกหรือว่าโจลูโน่ซูคุนะเนี่ยพวกนี้มันตีไกลพอสมควรนะ ก็ไม่จำเป็นต้องวางติดถนนเท่าไหร่นะครับทุกคน หลักๆนะ ย้ำนะโกโจต้องอยู่ตรงนี้นะ key สำคัญมากๆนะครับ โกโจต้องอยู่ตรงนี้ เวลาเราทำตั้งปุ่ม auto click เนี่ยให้โกโจอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วตัวอื่นเนี่ยไม่จำเป็นต้องอยู่ ไม่ต้องอยู่ไม่ต้องอยู่แบบนี้ก็ได้อะเออเดี๋ยวพี่จะทำคลิปให้ดูอีกทีนี้ดีกว่าว่าเออพี่ตั้งปุ่ม เอ เอฟ เค ยังไงนะครับทุกคนนะ ตอนนี้ก็ wave สามสิบแล้วนะทุกคนนะ วิธีการเล่นมือก็เล่นประมาณนี้แหละเออเล่นประมาณนี้เกมหนึ่งน่าจะประมาณ หกเจ็ด นาทีนะครับ เกมหนึ่งประมาณนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นเองแบบไม่ใช้ auto click นะ เพราะว่าบางคนไม่ได้มีตัวเหมือนกันไงก็ตั้ง auto click ไม่ได้นะ ต้องอาจจะต้องมีตัวเหมือนกับพี่ แล้วก็เอ่อมี buff คล้ายๆกันนะครับ ถึงจะเล่น auto click ได้ ถ้าเกิดว่าใครมีทีมอื่นนอกเหนือจากทีมที่พี่เล่นอยู่ตอนนี้ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะเฮ้ยอิจิโกะอิจิโกะแม่งกระเด็นไปไหนวะ เอออิจิโกะรู้สึกว่าอิจิโกะแม่งจะ stun ได้ด้วยนะทุกคน บางทีเนี่ยตัวละครเราแม่งโดน stun ด้วยนะ เป็นไงทุกคน เพลินๆมา wave สามสิบกว่าแล้วนะ ช่วง wave สามสิบเหมือนว่าจะเป็นมอนธาตุไฟนะ เราก็มีลูเคียนะครับที่เป็นธาตุน้ำคอยตีอยู่อู้ลูเคียโดน buff มาปะเนี่ย damage ร้อยห้าสิบหกล้านนะลูเคียนะ โอโจเนี่ยหนึ่งร้อยสิบแปดล้านนะครับ พร้อม skill เนี่ยพี่ไม่ได้กดนะ มันจะเป็น skill เอ่อระเบิดหนึ่งอันเนาะระเบิดไอ้อันนี้ stun เหรอ อันนี้ระเบิด เจ็ดจุดห้า บี นะ แล้วก็ซุคุนะ damage อยู่ที่เอ่อสามสิบเจ็ดล้าน ติดเลือดไหลอีกเจ็ดสิบแปดล้านนะครับ แล้วก็โจลูโน่เนี่ยร้อยเจ็ดสิบล้าน โอ้ยังเหลืออีกขั้นหนึ่งนะ โจลูโน่ยังอัพไม่เต็มนะครับ แล้วก็ตัวนี้ อ่าโห ติด <laughs> ติดไฟดำห้าร้อยหกสิบแปดล้านนะครับนะสำหรับอิจิโกะนั่นเองนะครับทุกคน ประมาณนี้เลยนะ wave สี่สิบแล้วชิลปะ wave สี่สิบรู้สึกว่าเอ่อจะเป็นไอ้นี่นะบอสเอชนอนะทุกคนนะเอชนอมันจะเป็นธาตุไฟมาเลย ถ้าจำไม่ผิดนะ เออ ก็ต้องมีตัวธาตุน้ำคอยตีเอชนอสังเกตนะ เลือดบ้านพี่เด้งเห็นป่ะ เลือดบ้านพี่มันลดแล้วก็เด้งด้วยเห็นป่ะ ที่มันเด้งนะครับ มาจากโจลูโน่นะ นี่ passive ของโจลูโน่คือการดูดเลือด อ่า ดูดเลือดจาก Max เอช พี มอนนะครับ ศูนย์จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือดูดแรงอยู่นะ เพราะว่าสมมุติว่าเลือดเป็นแบบหลายๆล้านเนี่ย ศูนย์จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ของเออยี่สิบล้านร้อยล้านเนี่ย คือมันเยอะมากนะครับ มันก็จะดูดเยอะ เลือดพี่มันก็จะเด้งได้แบบนี้นะครับทุกคน อันนี้ค่อนข้างดีนะโจลูโน่ เป็นตัวละคร meta patch นี้นะ ใช้เล่นได้ โอ้โห เล่นได้เยอะเลยอ่ะ เล่น raid ใหม่ก็ได้ Legend Stage ก็ได้ทุกคน เออ ไอตัวนี้แม่งสุดยอดนะ ตัวนี้ควรจะทำนะทุกคนนะ โคตรดีทุกคน แล้วก็ทีมนี้แหละเป็นทีมที่พี่ใช้ในการ เอ เอฟ เค อยู่นะ สามารถ เอ เอฟ เค ได้ทั้งสองมุมกล้องเลยนะครับ เออในการตั้งปุ่มแค่ครั้งเดียวนะ เดี๋ยวพี่แยกคลิปให้ดูอีกทีนึงดีกว่านะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากไปตั้งปุ่มเองนะ ก็ใช้ทีมนี้ได้เลยนะ key หลักก็คือวางตัวให้เสร็จทุกตัวก่อนแล้วค่อยมาอัปเกรดแค่นั้นเองนะ พอจบ wave ห้าสิบ ก็กด replay ก็จบแล้วนะครับนะทุกคน wave ห้าสิบ แล้วนะครับนะ Godly ตัวสุดท้ายเนี่ย ถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับนะ จะเป็นในส่วนของโกคูนะ เออโกคูร่าง Instinct นั่นเองนะครับนี่ลดห่วมนะ มันน่าจะเป็นธาตุน้ำนะโกคูเนี่ยธาตุน้ำก็แพ้พืชไง เออโอเคไหมนี่เลยนะครับ ใช้เวลาเล่น หก นาที สิบห้า วิประมาณนี้นะครับทุกคน ถ้าเราโชคดีก็จะได้ตัวละครเอ่อ Supreme One มาด้วยนะอ่าโอเคไหมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละทุกคนนะ ไปลองเล่นกันดูพี่ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ